โดยขยะขวดแก้วนั้นที่ยังคงเป็นปัญหาในการจัดการขยะอย่างเป็นระบบ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัวปันมุลลีครับ เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนของเกาะสุกร ผมรู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดโครงการครั้งนี้ การจัดโครงการครั้งนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสภาเด็กและเยาวชนของเกาะสุกรเรา ในอนาคตผมหวังว่า ปริมาณขวดแก้วจะลดลง และนำเกาะสุกรของเราไปสู่เกาะกรีน และต่อจากนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆที่นำโครงการดีๆ นี้มาให้พวกเราชาวเกาะสุกรและสภาเด็กและเยาวชน ขอบคุณครับ